กราบสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องอนุรักษ์ Channel นะครับ มื้อนี้สิบ่ได้พาไปลำเด้พี่น้อง มื้อนี้เนื่องจากว่าเราได้หนังสือบันทึกข้อความตรงนี้นะครับ เพื่อไปรับรางวัลนักศึกษาส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านวัฒนธรรมของสำนักศิลปวัฒนธรรมครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มื้อนี้ก็เลยสิพาไปตามติดบรรยากาศครับ ไปรับชมกันเลย เจอกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม <laughs> มีปัญหาอีกแล้ว ตอนนี้รถยางแตกนะครับ <laughs> เดี๋ยวกำลังเรียกนะครับ พี่ๆ นะครับ ที่ทำงานอยู่ร้านของพ่อมาเบิ่งให้เนาะนะครับ เบิ่งสภาพยางรถตอนนี้พี่น้อง แบนแต๊ดแต๋เลยนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้พี่ๆ ก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนเป็นยางอะไหล่ก่อนพี่น้อง เปลี่ยนยางอะไหล่ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาจั่งสิมาทำการเปลี่ยนเข้าใหม่ เดี๋ยวเอายางเก่าไปปะก่อนพี่น้อง อันนี้หลานครับ บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกนะครับ คนที่มาเปลี่ยนให้ก็เป็นญาติๆ นั่นแหละนะครับ แต่ก็ทำงานอยู่นำกันนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนยางอะไหล่ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณมากๆ ครับ
<laughs>
เออ บ๊ายบาย
ครับพี่น้อง รถกะซ่อมแล้วเรียบร้อย <laughs> เรามาเดินทางกันต่อเลยครับ เจอกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ก็พักที่อุบลหนึ่งคืนนะครับ ที่หอพัก ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9 โมงแล้วนะครับ ขออนุญาตไปอาบน้ำเตรียมตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นชุดสูทของมหาวิทยาลัยเรียบร้อยครับพี่น้อง กะสิประมาณนี้เนาะ เรามาไปกันเลยครับ ครับ เราก็เดินทางมาถึงหอประชุมกาญจนาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยครับ อยู่บ่ไกล ขี่รถแป๊บเดียว เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสักครู่ครับพี่น้อง และแล้วเพื่อนๆก็มาถึงนะครับ อันนี้อ้นนะครับ เป็นตากล้องของเราในวันนี้ คนนี้ปั๊มครับผม วันนี้ได้รางวัลใหญ่ด้วยครับ
ครับ ได้รางวัลอะไรนะครับ สาขาอะไรนะครับ
นักศึกษาผู้ทำคุณประโยชน์ด้านวัฒนธรรมสาขาหัตถศิลป์ครับ
สาขาหัตถศิลป์นะครับ ยินดีกับเพื่อนด้วยนะครับ ได้รางวัลใหญ่นะครับ
งานอยู่ชั้น 7 นะครับพี่น้อง เราขึ้นไปด้านบนกันเลยครับ
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงชั้น 7 แล้วนะครับ การต้อนรับจากน้องๆวงโปงลางนะครับ
งานใหญ่แฮงครับพี่น้อง ตื่นเต้นจักหน่อย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยครับ
ดนตรีพื้นเมืองอีสานให้คงอยู่เป็นมรดกของท้องถิ่นและชาติไทยสืบไป โดยไม่ได้มุ่งหวังประโยชน์จากการถ่ายทอดแต่ประการใด
สมบัติอันล้ำค่านี้ให้ลูกหลานต่อไปในอนาคต บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว กระผมขอเปิดงานเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ บัดนี้
นางฉวีวรรณ พันธุนะคะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อหมอลำฉวีวรรณดำเนินค่ะ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เพื่อนเราก็ไปเตรียมตัวรับแล้วนะครับ
สาขาวรรณศิลป์ นายธนพล
ตื่นเต้นแทนเพื่อนจังเลย <laughs> รับแล้วเรียบร้อยนะครับนู่นเพื่อนเราอยู่ด้านบนนะครับอยู่ซ้ายสุดเลย
ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทั้ง 5 คนด้วยนะคะ
ใกล้ถึงคิวแล้วครับ ตื่นเต้นมากๆเลยครับ และแล้วก็ถึงเวลาของเราครับ แต่ว่าบ่ได้อัดวิดีโอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็เลยนำภาพนิ่งมาให้ทุกท่านได้ชมครับ ขอบพระคุณสำนักศิลปวัฒนธรรมครับ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ที่ได้มอบรางวัล นักศึกษาผู้ส่งเสริมและสนับสนุนงานด้านศิลปวัฒนธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 ในครั้งนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ปั๊มโชโล่หน่อยครับ เก่งมากนะครับ นิวนิวโชว์เกียรติบัตรหน่อย เก่งมากครับ <laughs> ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณพี่น้องครับที่รับชมวิดีโอของผมจนว่าฮอดวินาทีนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ